สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะฮะดิ่งเพชรยนต์นะวันนี้มีรถราคา แบ่งปันเลยนะฮะเบายิ่งกว่าปุยนุ่นนะฮะและเป็น Toyota Altis 1.6e CNG นะครับอึดถึกทนแน่นอนนะฮะแล้วก็ประหยัดนะครับคันนี้นะฮะ อัตราเฉลี่ย นะครับน้ำมันเนี่ยทำได้ถึง 20 กิโลลิตรนะฮะคันนี้เป็นรถปี 2012 นะฮะเป็น CNG แท้เดิมโรงงานนะฮะนะตัวถังก๊าซเนี่ยใช้ได้ยาวนานนะฮะถึงปี 74 นะฮะก็อีกประมาณ 7 ปีนะฮะไม่ต้องไปตรวจนะใช้งานยาวๆเลยนะฮะและอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ Toyota Altis นะฮะ โฉมนี้เนี่ยนะฮะอึดถึกทนมากนะครับอ่ะใครที่หารถราคาเบาๆไว้ใช้งานนะฮะคันนี้ตัดสดจัดให้เลยเพียงแค่ 139,000 บาทนะครับไม่เก็บแวตนะฮะไม่เก็บค่าจัดค่าโอนไม่เก็บค่าดำเนินการนะฮะไม่เก็บค่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะจบสดๆที่ 139,000 บาทนะฮะแบตเตอรี่นะฮะเปลี่ยนให้แล้วนะฮะปี 67 นะยางนะฮะได้เป็นปลายปี 23 นะครับรถนะฮะไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำกระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะใครหารถไว้ใช้งานนะฮะและเป็นโฉมหน้าแบนนะฮะ Toyota Altis ปี 2012 แนะนำดูคันนี้นะครับดูให้จบนะครับโอเคนะก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะตัวโคมไฟหน้าเป็นแท้เดิมนะทั้งซ้ายและขวานะก็มีออกคราบเหลืองนิดหน่อยนะพูดกันตามตรงนะเดี๋ยวผมลองให้น้องเขาขัดให้นะฮะอาจจะได้ขาวใสกว่านี้ขึ้นมานะฮะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะฮะพร้อมกับตัวกระจังหน้าเนี่ยนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะเป็นสีบอลทองนะสีดูสวยใสนะหลายคนอาจจะบอกว่าสีอาจจะดูแก่นะฮะแต่สีเขาเนี่ยมันดู นานๆได้นะฮะไม่จืดไม่ซีดไม่จางนะใช้ไปยาวๆพร้อมกับตัวถังแก๊สได้เลยนะฮะใครหาอยู่ไปนะฮะทักมาได้เลยนะฮะคันนี้นะด่วนเลยนะฮะเพราะว่าเซลล์ผมนะน้องๆ 30-40 คนนะขายออนไลน์กันทุกคนและโพสต์ทุกช่องทางนะฮะที่ดูเป็นตัวอย่างนะฮะคนจ่อคิวถ่ายคลิปนะฮะ ไม่เยอะนะฮะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะเซลล์เกือบ40 คนนะใครมาก่อนได้ก่อนแล้วกันนะฮะตามกฎนะครับอ่ะโอเคได้สีเนี่ยฮะเป็นสีบอลทองนะนี่สียังฉ่ำๆนะฮะไม่ถึงกับซีดจางลอกร่อนนะไม่ได้น่าเกลียดนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวเรื่องสปาทำความสะอาดผมเก็บงานให้นะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะฮะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องกันดีกว่า อ่ะให้รับชมโดยรวมก่อนนะครับนี่นะฮะ ไปดูที่ ตัวรถกันเลยนะฮะ น็อตฝากระโปรงนะครับ ซีลอ่อนนะครับนี่รูพรมต่างๆนะฮะปั๊มนูนนะฮะยางกันกระแทกนะฮะปั๊มนูนโตโยต้านะฮะติ๊กเกอร์มกรูคมกลมสวยนะฮะทุกช่องทุกรูนะฮะ อย่างที่แจ้งไปนะฮะรถยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดเลยต้องรีบรีวิวนะฮะเพราะเคยลองแล้วนะฮะทำให้สวยๆนะฮะไม่ทันน้องนะฮะ นี่ฮะ อยู่ครบอยู่เดิมนะ ถนนกันความร้อนนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะลูกค้านะแค่นั้นเองนะฮะ นี่ฮะตัว หัวฉีด CNG นะฮะแท้เดิมโรงงานนะตัวเครื่องฝาเครื่องนะฮะไม่มีโก่งไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะไม่มีการแตกรั่วซึมของท่อยางต่างๆนะสายไฟไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะนะครับหัวกะโหลกชกแท้เดิมนะฮะรถไม่มีชนหนักมานะฮะคานหน้าเดิมนะฮะนะครับนี่ฮะสวยๆใสๆแบบนี้นะปั๊มลงปั๊มนูนติ๊กเกอร์กันรอยนะฮะอยู่ครบ คือเหลือแค่ความสะอาดนะฮะนี่ฮะติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบหมดเลยนะดูคานล่างคานหน้านะฮะ นี่ให้ชมกันรอบคันเห็นไหม นะครับไม่มีคดไม่มีงอไม่มีดุ้งนะครับใช้งานอีกยาวๆเลยนะฮะถังแก๊สก็อย่างที่แจ้งไปนะปี67นะฮะแบตเตอรี่ปี67เปลี่ยนให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ ไฟตัดหมอกหน้ามีมาให้นะฮะเดินทางทางไกลนะหมอกลงนะฮะสะดวกสบายแน่นอนนะยางได้เป็นมิชลินปลายปี23นะฮะนี่ฮะดอกหนาๆลึกๆอย่างนี้ใช้งานอีกยาวนานนะฮะสเกิร์ตด้านข้างนะฮะไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีอ้านะเหลี่ยมสีสันผิวพรรณตัวรถไม่มีบุบลักยิ้มที่ต้องไปเก็บงานนะครับผมขายตามสภาพกันเลยนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะฮะนี่ฮะตัวกระจกแท้เดิมนะฮะรอบคันนะอย่างที่แจ้งไปนะโลโก้โตโยต้านะฮะนะครับนี่ฮะตัว รถใช้ก๊าซ CNG สติ๊กเกอร์มีให้นะพรบภาษีปี68ต่อให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะหูกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับและพับไฟฟ้านะฮะไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้เสร็จสับนะฮะมีมาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์ประตูมาด้วยนะฮะนี่ฮะ อ่ะ ไปดูที่ ภายในกันนะแผงประตูนะฮะ นี่กระจกแท้เดิมนะครับแผงประตูนะฮะ รถอย่างที่แจ้งไปนะผ่านตามใช้งานตามสภาพแต่ไม่ถึงกับขั้นน่าเกลียดนะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดอันอย่างเงี้ยออกแน่นอนนะลูกค้านะดูดิริ้วรอยก็ถือว่าน้อยมากนะฮะนะดูแลรักษารถได้ดีนะฮะสครับเพจสแตนเลสนะฮะแท้เดิมโรงงานมีมาให้นะเบาะนะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะภายในคุมเป็นเบาะหนังสีครีมนะ match กับตัวรถเลยนะฮะนะครับ ฝ้าหลังคานะฮะไม่มีอักขระนะฮะนี่ ไม่มีการเจาะคอนโซลนะฮะได้ผ้ายางมาด้วยนะครับแผ่นเพจฮะอยู่ข้างเสาบีนะฮะนี่ฮะตรงปีตรงรุ่นนะฮะปี 2012 นะฮะแผ่นเพจไม่มีพับไม่มียับไม่มีงอนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่นะฮะหัวน็อตประตูนะฮะนี่ฮะ แท้เดิมนะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะ รถคันนี้อย่างที่แจ้งไปนะรถเพิ่งเข้านะฮะเหลือแค่สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะแล้วดูนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะทุกประตูนะฮะกลมสวยนะฮะรถไม่มีตีลังกามานะโอ้โห ใครหารถใช้งานนะคันนี้นะฮะ ตัดสดจัดให้เลยนะฮะ 139,000 บาทเท่านั้นนะฮะประตูไม่มีตกไม่มีหล่นนะฮะสครับเพจมีมาให้ทุกบานนะนี่ฮะกว้างขวางนะที่นั่ง ตอนหลังนะเห็นไหมนี่ ได้ถึง5ที่นั่งนะฮะ ไปกันต่อนะฮะ นี่ฮะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะฮะไม่ตัวจานเบรกไม่ต้องเจียนะฮะไม่เป็นร่องนะฮะไม่สึกนะสเกิร์ตหลังนะฮะนี่นะฮะ ไม่ปิไม่แตกไม่อ้านะฮะ เนี่ยสภาพพร้อมใช้นะครับมีแค่ตรงนี้เดี๋ยวผมให้น้องเก็บงานดันเข้าให้นะฮะนี่ฮะติดกาวให้นะโคมไฟท้ายนะฮะแท้เดิมนะนี่ฮะ ใสๆอยู่เลยไม่กรอบไม่แตกนะฮะไม่มีน้ำค้างเข้าแน่นอนนะไม่มีเป็นไอ น้ำฝนน้ำค้างนะฮะนี่ตัวแถบตรงกลางเนี่ยได้ตัวคิ้วโครเมียมมานะฮะนะ พร้อมกับตัวโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะ มีสปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับ ไฟเบรกในเก๋งก็มีให้นะฮะ กระจกแท้เดิมนะฮะไลฟ้าหลังมีเสร็จสรรพพร้อมเดินทางพร้อมใช้นะครับนี่ฮะสภาพสวยใสแบบนี้นะครับพร้อมใช้เลยจริงๆนะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะไปดูพร้อมกันนะฮะ นี่ครับ น็อตเนิร์ดนะครับ ชัดไหมนี่ฮะ ซีลออนนะครับเดิมนะครับสายขวา ดูตัวถังนะฮะ ถังก๊าซนะฮะหมดอายุปี 74 นะฮะใช้อีกยาวนานเลยนะมาร์ค QC แต้มสีเดิมโรงงานนะฮะถังก๊าซไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะใช้งานยาวๆนะอีก 7 ปีนะฮะ ไปได้เลยนะครับ ได้2ระบบนะฮะและอย่างที่แจ้งไปนะประหยัดน้ำมันนะฮะ20 กิโลลิตรสะดวกสบายเลยนะฮะวิ่งชิวๆเลยนะฮะดูล้อนะฮะนี่ฮะ ใช้ได้นะฮะใช้ได้เลยนะนี่ตะเข็บนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะอยู่ครบนะฮะ รถไม่เคยตีลังกานะลูกค้านะฮะนี่ฮะ สภาพพร้อมใช้นะครับอ่ะ มาดูที่ฝั่งคนขับนะฮะ ประตูนะฮะเป็นไฟฟ้านะฮะ ล็อกรถปลดล็อกรถเนี่ยดูดิร่องรอยหาคนขับนะรถอายุ13 ปีนะก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะดีกว่ารถผมเยอะเลยนะยังไม่ถึง10 ปีเนี่ยไปแล้วนะฮะ นี่ฮะสครับเพจนะฮะเบาะคนขับนะเดี๋ยวผมสปาทำความสะอาดให้นะฮะไม่มีปิไม่มีแตกนะครับเหลือแค่ความสะอาดแค่นั้นเองนะฮะ สภาพสวยๆใสๆกริบๆแบบนี้นะฮะเข่าขวาของคนขับนะฮะจะเป็นที่ ปรับเปลี่ยนนะฮะใช้ระบบแก๊สนะฮะนี่สามารถสับสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะฮะไฟตัดหมอกเปิดได้นะฮะ ตัวกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะครับอ่ะได้เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะ พวงมาลัยนะฮะนี่ฮะไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะไม่ต้องหุ้มหนังใหม่นะฮะชุดเครื่องเสียงนะฮะแท้เดิมโรงงานนะฮะ AM FM วิทยุ CD นะฮะแอร์แบบอนาล็อกปรับใช้งานง่าย <coughs> นะฮะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ นี่มีโหมด low นะฮะขึ้นลงทางลาดชันได้ต่างหากนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะลูกค้านะครับคันนี้รถปี 2012 นะฮะสนนราคา 139,000 บาทเท่านั้นนะใครหาอยู่รีบเลยนะฮะที่ 0992602443 นะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะอยากให้โทรหรือ add ไลน์มากกว่านะฮะผมตอบคอมเมนต์ได้เร็วกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ไว้ผมเข้าไปตรวจเข้าไปตอบแค่วันละ3รอบ3ช่วงเวลาเช้าเที่ยงเย็นนะบางทีติดภารกิจนะฮะประชุมจัดไฟแนนซ์นะทดลองขับถ่ายคลิปไลฟ์สดนะฮะตอบไม่ทันนะของดีๆแบบนี้ไปก่อนแน่นอนอย่างที่แจ้งนะฮะ อ่ะโอเคก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะติดตามไว้หน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าด้วยนะเผื่อผมลงคลิปใหม่นะฮะเด้งไปที่หน้าจอโทรศัพท์มีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับผมโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ